สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะ กับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ มาพบกับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับ คลิปนี้นะคะ อาจารย์ณัฐพลิกชะตาขอแนะนำตัวก่อนนะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่หรือว่าที่ยังไม่รู้จัก นะ อาจารย์ณัฐพลิกชะตาสอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ เคยสอนอยู่ที่สถาบันโหราศาสตร์ ไทยสากล ชมรมสุวรรณโคมคำ และก็สอนพิเศษส่วนตัวอยู่ที่บ้านนะคะ ที่คลองสามนะคะ แล้วก็ณปัจจุบันสอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณ วิชาที่สอนก็คือที่ชมรมโหราโพธิญาณก็คือจะเป็นทักษะยุค โหราศาสตร์ไทยชั้นต้นชั้นกลางและก็ชั้น สูงนะคะ สอนรับสอนแม้กระทั่ง คอร์สของการพยากรณ์นะคะ ใครที่มีพื้นฐานหรือไม่มีพื้นฐานก็สามารถมาเรียนได้นะคะ ที่ยัง บริสุทธิ์อยู่สดใสอยู่ยังไม่รู้จักดวงจากดาวอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับผู้ที่อยากจะมีความรู้หรือจะนำไปใช้ประกอบเป็นวิชาชีพนะคะ ณวันนี้นะคะก่อนอื่นก่อนที่จะคุยกันนะคะ อาจารย์ณัฐมีเรื่องมาฝากเกี่ยวกับดาวพฤหัส เป็นแฟชั่นฮิตกันอยู่นะคะพฤหัสย้ายเข้ามาในลัคนาราศีกุม จากมังกรย้ายมากุม ในวันที่ 29 มีนาคม 2564 นะคะ เวลา 11:48 น.นะในวันที่ 29 นะคะ ผลพวงของการ ย้ายของดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์องค์ใหญ่ เป็นดาวที่ ให้โชค ให้เงินนะคะ ให้ความดีให้ความเจริญรุ่งเรืองของชะตา ของคน มีความจำเป็นมากนะคะเพราะฉะนั้น ก่อนที่จะมาติดตาม ฟังนะคะนำไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ขอแนะนำดีๆสิ่งที่ดีๆให้มานะคะ ในการเสริมดวงเสริมชะตาของพวกเรา นี่ค่ะอาจารย์ณัฐจะมี เนี่ยค่ะ ดวงพิชัยสงครามนี่คือกรอบนะคะ นี่คือ จาก บล็อกนะคะจากดวงพิชัยสงครามจากท่านอาจารย์เกจิที่เป็น ผู้ลงคาถานะคะลง จานไว้เป็นบทพระหงส์ล้อมรอบนะคะ ลงเสร็จนะคะ ท่านก็ปลุกเสกแล้วก็นำมาทำเป็นบล็อกเป็นแผ่นเป็นกระดาษเพื่อว่าจะลงเป็นดวงพิชัยนะคะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ จะมีอยู่7สีดาวทั้ง7ดวงดาวทั้ง7องค์นะคะเนี่ยค่ะ เพื่อว่าจะมาคัดสรรในดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดวันเดือนปีเกิดนะคะสิ่งที่จะต้องใช้ในการคำนวณดวงพิชัยสงครามก็คือวันเดือนปี แล้วก็ เวลาเกิดนะคะ นำมาทำยังไงนำมาคำนวณนะคะมาหนุนคำนวณดวงไหนองค์ใดดาวองค์ใดที่มันตกต่ำมันเสียในเวลาเกิดนะคะเราสามารถ ดึงมันขึ้นให้มันสูงส่ง เหมือนกับดาวที่องค์ดีดวงดีในวันเดือนปีเกิดของท่านนะคะ ท่านจะสามารถแก้ในเรื่องการเงินการงานนะเกียรติยศถาบรรดาศักดิ์แล้วก็โชคลาภนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะที่บอกว่าดวงดีๆแล้วทำไมไม่ได้ทำไมบอกว่านี้จะได้จะได้แต่ว่าก็ไม่ได้สักทีอย่างเงี้ย ดวงพี่ชัยนะคะเนี่ยค่ะหน้าตานะคะจะเป็นอย่างเงี้ยทำเสร็จแล้วจะเป็นเข้ากรอบแบบนี้นะคะ อย่างสวยงามอย่างขลังเลยนะคะ ที่ได้ผลมาแล้วเยอะแยะมาแล้วนะคะส่งผลให้คุณ ทดสอบมาแล้วนะคะ ได้ผลสำเร็จมาแล้วก็เยอะมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะใครสนใจติดต่อมาได้นะคะที่อาจารย์ณัฐพลิกชะตา นะคะเดี๋ยวนะ อาจารย์ณัฐพลิกชะตา เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะอาจารย์ณัฐพลิกชะตานะคะ เบอร์โทรนะคะ 0636496566 ID Line 0954691499 เนี่ยค่ะ นะคะ แคปเจอร์นะคะถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ส่วนของอาจารย์ต่ายนะคะ อาจารย์ต่ายจะเป็นปฏิทิน พร้อมกับ ไปไหนหนอ ปฏิทินอยู่โน่นเดี๋ยวสักครู่นะคะโทษนะคะ เลยค่ะ ปฏิทินคำนวณหวยภายใน1ปีพร้อมปีเสียนะคะ ปีเสียโชคลาภนะคะที่ให้โชคลาภนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ2เส้นนี้ในราคา 2,500 นะคะใครสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ของอาจารย์ต่ายนะคะ อาจารย์ต่าย หมอดูตาทิพย์ เนี่ยค่ะ 090 928 2626 ID 635915 นะคะแคปเจอนะคะถ้าสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ ส่วนของอาจารย์ก๋วยเตี๋ยว อาจารย์ก๋วยเตี๋ยวจะเป็นพระราหูนะคะ โชคลาภมหารวยนะคะ เนี่ยค่ะอย่างเงี้ย ถ้าใครสนใจก็ติดต่ออาจารย์ก๋วยเตี๋ยว199ส่งถึงที่ถึงบ้านนะคะแต่ว่าต้องแจ้งอาจารย์ว่าวันเดือนปีเกิดของท่านคืออะไรนะคะ ท่านจะ ส่งไปให้นะคะ เนี่ย โชคลาภความร่ำรวยนะคะ นะ วันนี้อาจารย์จะมาให้คำ ชี้แนะ ในแต่ละราศี ในโชคลาภที่จะถึงของ ดาวพฤหัสย้ายส่งผลอย่างไร ของท่านนะคะ แต่ละราศีเรามาเริ่มที่ลัคนาราศีเมษนะคะ ในวันที่16เมษายนนะคะ16เมษายนเริ่มต้นที่ราศีเมษนะคะ เนี่ยค่ะ ดาวพฤหัส ย้ายมาแล้วในราศีกุมนะคะ สลับเรือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มต้นที่คนลัคนาราศีเมษพฤหัสส่งผลอย่างไรสำหรับคนราศีเมษนะคะโดยภาพรวมนะคะ คนราศีเมษพฤหัสหลังจากที่ เจอสะบักสะบอมมาหลายเรื่องหลายอย่างหลายปัญหาที่เผชิญเข้ามานะคะ ติดขัดในเรื่องการเงินการทองนะคะ จะเจอผู้ใหญ่อุปถัมภ์เจอเจ้านายที่ดีเจอคนดีหรือว่ามีการศึกษาก็เจอครูบาอาจารย์ที่ดีนะคะ ช่วยแก้ให้ท่านได้หนุนนำท่านได้นะคะ ในวันที่16เป็นต้นไปนะคะ16เมษายนเป็นต้นไปนะคะ ดาวการเงินนะคะ จะมาทับลักษณ์ของเราโชคลาภมีส่วนช่วยนะคะมีส่วนช่วยในเรื่องการเงินการทองนะคะ การเสี่ยงโชคหน้าที่การงานจะดีขึ้น นะแต่ขอบอกไว้ก่อนนะคะพฤหัสที่ย้ายขึ้นไป ราศีกลุ่มนี้ เป็นการเดินเดี๋ยวสักพักรู้สึกว่าถอยกลับมาในเดือนกรกฎาแล้วก็จะกลับขึ้นไปอีก ในวันที่ เดือนพฤศจิกานะคะประมาณ18นะคะ มันเป็นการเขาเรียกว่าเดินที่ไม่ปกติของดาวพฤหัส ก็คือไม่ปกติยังไงนะคะไม่ปกติก็คือการถอยหน้าถอยหลังนะคะเดินไปแล้วยังถอยกลับมานะคะ ทางศัพท์ของโหราศาสตร์เรียกว่า ดาวเดินวิปริตนะคะ วิปริตหมายถึงการเดินผิดปกติของดาวนะคะเพราะฉะนั้น ส่งผลมากแค่ไหนอาจจะไม่มากนะคะ ถ้าเกิดว่าดีจะดีมากไหมอาจจะไม่ได้ดีมากนะคะ ถ้าเสียจะเสียมากไหมก็ไม่ได้เสียมากนะคะเพราะฉะนั้น นะคะ ก็กลางๆเข้าไว้นะคะแต่ถ้าใครอยากดีอยู่แล้วอยากให้มันดีอาจารย์จะมีวิธีเสริมให้นะคะ เสริมแบบไหนนะคะคนลัคนาราศีเมษในวันที่16ก็มีโอกาสนะคะมีสิทธิ์ลุ้นได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ทำแบบไหน นะคะก็คือหนึ่งทำบุญนี่แหละทำบุญตักบาตรนะคะข้อที่2ทำบุญทำสังฆทานข้อที่2ก็คือ ทำหิ้งพระให้สะอาดสะอ้านถวายดอกไม้หอมนะคะที่หิ้งพระตัวเองนะคะ จะให้คุณนะคะจะเป็นการเสริมดวงให้ดีขึ้น ให้การเงินเข้ามาให้การงานเข้ามานะคะ ปัญหาที่จะมาให้แก้ไขก็จะลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ สำหรับคนราศีเมษลัคนาราศีเมษนะคะ ต่อไปคนลัคนาราศีพฤษภใน วันที่ พฤหัสเดินมาที่ราศีกุม นะคะก็คือพร้อมกับด้วยวันที่16ที่จะถึงนี้นะคะให้เรา เตรียมรับยังไงเตรียมรับหนึ่งข้อที่1ก็คือ จะได้มีภาระมากขึ้น จากที่ เคย เจอปัญหาที่แบบสบายๆนะคะ พอมาดาวพฤหัสย้ายมาเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนกับว่าจะไม่ได้ดั่งใจนะคะ ภาระจะหนักอึ้งนะคะมีภาระมากขึ้นอย่างเช่นญาติพี่น้องนะคะ พ่อแม่อย่างเงี้ยจะให้เรา ต้องได้รับผิดชอบหรือบางคนก็จะมีการสูญเสียญาติผู้ใหญ่เนาะ ลัคนาราศีพฤษภนะคะพฤษภทับลัคนะคะ เสียแล้วก่อนเสียก่อนถึงจะดี อาจารย์จะมีวิธีไม่ต้องคิดมากนะคะถ้าเป็นแบบนี้แก้แบบไหน อาจารย์จะแนะนำในเรื่องทำบุญ เช่นทำอะไรที่แบบหนักๆไปเลย อย่างเช่นสร้างพระพุทธรูปนะคะ สร้างพระพุทธรูปบูรณะปฏิสังขรณ์วัดที่เขากำลังสร้างกำลังทำ ถ้าใครโอ้ยจะทำจากไหน ถ้า ในเรื่องบุญนะคะ เพราะว่าในคลิปของอาจารย์ต่าย อาจารย์ก๋วยเตี๋ยวก็จะบอกบุญอยู่แล้ว ถ้าใครไม่สะดวกหรือยังไงหรืออยากจะทำเองก็สามารถที่ เปิดหาได้เลยใน Google นะคะ วัดไหนสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆ ร่วมกับเขาได้ ไม่จำเป็นต้องไปจำกัดเงินว่าต้องเยอะแยะนะคะ เอาที่ตัวเองสบาย เอาตัวที่เราสะดวก จะได้ทำบุญแล้วมีความสุข นะคะ เราถึงทำแล้วหนักใจมันเป็นภาระ อย่าทำถึงขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นทำตามที่ตัวเอง สะดวก นะคะ คนราศีพฤษภเนาะ ก็มีโอกาสที่จะลุ้นเหมือนกัน ลุ้นได้เหมือนกันในการเสี่ยงโชคลาภนะคะ ในวันที่ 16 นะคะ ต่อไป คนเกิด ลัคนาราศีมิถุนในวันที่ 16 นะคะ คนมิถุนพฤหัสย้ายมาในภพ สุภะของ ดวงกำเนิด จะดีขึ้นนะคะ ปัญหาที่ผ่านมาจากเคยที่แบบว่า อื้อดึง หนักมาก พอมาเจอพฤหัสย้ายมานี้จะช่วยเราได้เยอะนะคะ การงาน การเงิน เพื่อนร่วมงานนะคะ ก็จะดี มีโอกาสที่ทำอะไรงานอะไรที่ค้างไว้คาไว้จะประสบผลสำเร็จนะคะ ในขณะเดียวกันไม่ใช่ว่าโอ้ยประสบผลสำเร็จแน่นอน แต่อะไรงานการบุญงานบุญงานอะไร บางคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมยังไม่ได้ราบรื่นสักที ยังไม่ได้เห็นบอกว่าจะดีจะดี เพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือต้องทำบุญนะคะ เสริมตัวเอง เสริมดวงตัวเอง เสริมแบบไหนนะคะ เสริมเกี่ยวกับดาวพฤหัสเนาะ ทำยังไงล่ะ ทำเกี่ยวกับดาวพฤหัส ก็ทำบุญไงนะคะ ทำบุญปฏิบัตินะคะ ปฏิบัตินะคะ ปิดทองหลังพระประธานให้ใหญ่เบิ่มเทิ่มเลยให้เห็นเลยนะคะ นะ ทำบุญเยอะๆ ทำเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่นะคะ ให้ช่วยที่ผู้ใหญ่ที่คอยจะช่วยเหลือคุณเกื้ออย่างเช่นญาติพี่น้องเราส่งถึงอย่างเงี้ยนะคะ กับพระประธานองค์ใหญ่ๆ ปิดทองให้เห็นเลยนะคะ จะเสริมดวงให้ท่านเห็นผลเร็ว ไปถึงฝั่งเร็วขึ้นนะคะ คนราศีมิถุนนะคะ ในเรื่องการเงินก็ยังดีอยู่นะคะ โชคลาภก็ได้มานะคะ คนมิถุนนะคะ มี6มี4นะคะ ในงวดวันที่16นี้นะคะ ต่อไปคนกรกฎ คนกรกฎนะคะ กรกฎ ถ้าเป็นวัยที่ยัง มีการศึกษาการเรียนนะคะ ก็จะเริ่มจะแบบ ขี้เกียจ นะแต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะการเรียนเกี่ยวกับ พวกโหราศาสตร์ พวก สิ่งลี้ลับหรือในเรื่องการปฏิบัติอย่างเช่น ไปถือไปปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ย จะได้ผลมาก จะส่งคุณจะให้คุณนะคะ คุณสามารถที่จะมีโชคลาภได้ นะคะคนกรกฎนะคะ แต่ถ้าเกิดในเรื่องเกี่ยวกับยังเด็กๆอยู่การเรียนการจะมีปัญหาเนาะเหมือนจะจบไหมแต่ถ้าเจอแบบนี้ยังก็จะยังอยู่ยังจะมีปัญหาอยู่นะคะเพราะฉะนั้นให้เสริมบุญอย่างที่ว่านะคะให้เสริมบุญให้ปฏิบัตินะ ส่วนคนลัคนาราศีสิงห์ คนลัคนาราศีสิงห์ นะดาวอาทิตย์เจ้าตัวนะคะ ไปอยู่ที่สุภะนะคะ ดาวการเงินนะคะ ก็ไปอยู่ที่สุภะทางไกลนะคะ เพราะฉะนั้น คนราศีสิงห์ที่ทำอะไรค้างค้างไว้อะในช่วงที่ผ่านมานะ ช่วงที่ผ่านมายังไม่ประสบผลสำเร็จยังติดขัดอยู่ตลอดเวลาไม่เห็นผลเลยสักที มาคราวนี้ถึงเวลาแล้วค่ะนะเตรียมรับโชคเลยบุญที่สร้างสมมาสิ่งดีความดีต่างๆที่ทำมาจะให้คุณในคราวนี้นะคะในคราวนี้แหละนะ อะไรก็จะประสบผลสำเร็จตอนนี้นะคะคนลัคนาราศีสิงห์เพราะฉะนั้นเหมือนเจอปัญหาโอ้ยอยากมีคู่อยากมีความรักอยากมีคนมาช่วยเหลือจุนเจือนะคะอยากมีผู้ใหญ่มาอุปถัมภ์นะคะเราก็จะได้พบได้เจอข่าวนี้นะคะคนลัคนาราศีสิงห์นะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมปฏิบัตินะคะปฏิบัติในเรื่องเกี่ยวกับการทำความดีการทำบุญเหมือนเดิมเกี่ยวกับองค์พฤหัสที่มาช่วยเรานะ จะเกื้อหนุนจุนเจือเราได้ ต่อไปเป็นคนลัคนาราศีกันเนาะ ลัคนาราศีกันตอนนี้นะคะ ต้องมีการเดินทางนะคะดาวพฤหัสองค์ใหญ่ย้ายนะคะระวังจะมีเรื่องมีข้อขัดแย้ง กับผู้ใหญ่ หรือคนที่เคยอุปถัมภ์ <coughs> คนที่เคยอุปถัมภ์ค้ำชูเรามานะคะให้ระวัง ให้เราสงบเสงี่ยมเจียมตัวเข้าไว้เนาะแล้วเราก็อย่าคิดมากนะคะ ถ้ายังไงก็ควรจะ หมั่นทำบุญหมั่นปฏิบัตินะคะทำบุญปฏิบัตินะคะให้ทำแบบไหน ให้ เหมือนกันเลยให้ทำหนักๆคำว่าหนักๆไม่ต้องว่าไม่ใช่ว่ามีทั้ง มีเท่าไหร่ ทำบุญหมดเลยไม่ใช่นะคะทำหนักๆก็เคยเกี่ยวกับสร้างพระพุทธรูป นะบูรณะ โบสถ์วิหารที่วัดใดเขาทำหยอดค่าน้ำเข้าค่าไฟ เติมไฟเติมแสงสว่างหรือไม่เข้า ช่วงนี้ก็คือ น่าจะเข้าพรรษาแล้วนะ บอกไปรวมๆไม่ใช่เฉพาะวันที่16ด้วยนะคะให้ ถวายหลอดไฟ ถวายอะไรนะโซลาร์เซลล์นะคะ วัดใดที่ไหนที่ต้องการก็สามารถที่ทำบุญได้นะคะ ทำเกี่ยวกับหลอดไฟแสงสว่างบูรณะโบสถ์บูรณะ วิหารบูรณะวัดวาอาราม อย่างเงี้ย คนราศีกันนะคะลัคนาราศีกันควรจะทำเนาะทำสิ่งหนักๆสร้างวัดเขาสร้างที่ไหนสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆเขาสร้างที่ไหนที่จะนำทางแสงสว่างให้เรา เจอ ถ้าเราทำอย่างเงี้ยเราไม่ต้องกลัวแล้วปัญหาจะเกิดผู้ใหญ่จะไม่อุปถัมภ์จะมีเรื่องกับเจ้านายอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเจอกลับกลายเป็นพลิกนะเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะ มันก็จะไม่สิ่งที่ร้ายก็จะไม่เกิดขอให้เราอธิษฐานแล้วก็ปฏิบัติต่อไปเป็นคนลัคนา ราศี ตุลตุลคือตรงนี้นะคะตุลเนี่ยตรงที่ชี้นะคะตอนนี้มีพระเกศมากุมลักษ์เนาะ ดาวพฤหัส ย้ายมาเป็นอยู่ในภพปุตตะในเรือนราหูราหูมาอยู่ในเรือนพฤษภนะคะ นะเพราะฉะนั้นนะคะ คนราศีตุลจะได้เจอ สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ อยากทำอะไรใหม่ๆจากการที่เจอเหตุการณ์ ร้ายๆมานานแล้วนะคะ ก็จะเจอใหม่เจอในสิ่งที่ดี ทำอะไรบ้างต้องทำแบบไหนบ้างนะคะ ทำบุญนะ ปิดทอง ฝังลูกนิมิตนะเราจะเริ่มต้นใหม่ เริ่มในสิ่งที่ดีๆมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตโชคลาภก็จะเข้านะคะเนี่ยโดยเฉพาะวันที่19เนี้ยนะคะ ซื้อยังไง ให้ซื้อจาก กับเพศตรงข้ามนะคะซื้อกับเพศตรงข้ามเพศตรงข้ามจะให้โชคให้ลาภเรานะคะหรือไม่ในขณะที่เดินทางหรือไม่ถ้ามีเวลาเราได้ไปปฏิบัติธรรม นะจากเรื่องที่ผ่านมาคนราศีตุลจะเจอปัญหาอย่างเช่น ในเรื่องหน้าที่การงาน เสียเงินนะ เราผ่านมาแล้วนะคะพอพฤหัสย้ายมานี่ถ้าเราปฏิบัติเราแก้ไข จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น เรื่องร้ายๆมันก็จะผ่านไปจะเจอแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ ให้แนะนำให้ทำบุญนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะคนราศีตุล เลขที่ให้โชคก็จะ มีเลข3เลข6เลข4นะคะ เลข1นะคะในงวดที่จะถึงนี้นะคะ ก็ขอให้ ทุกท่านทั้ง6ราศีนี้นะคะ เจอแต่ สิ่งที่ดีๆนะคะเพราะว่าถ้าจะพูดให้ครบทั้ง12ราศีก็ จะแบ่งเป็น ช่วงที่1และช่วงที่2นะคะช่วงที่1เราก็จะคุยกันถึงลัคนาราศีเมษถึงลัคนาราศีตุลนะคะ ต่อไปก็คือ ในช็อตต่อไป ช่วงต่อไป ก็ติดตามลัคนาราศีพิจิกไปถึงลัคนาราศีมีนนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะ พักก่อนสักครู่นะคะ ก่อนพักก็ ขอให้ทุกคน เจอแต่สิ่งที่ดีๆพบแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะกดติดตามนะคะ กับอาจารย์ณัฐพลิกชะตาทีมงานของอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์สำหรับคลิปนี้ ขอให้รวยเป็นมหาเศรษฐี ใน เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ ปิดได้ไหม ปิดได้ยัง ปิดได้ยัง
โอ้